สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP 575 นะครับ วันนี้ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ FC ครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถาม โทรปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 ครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาดูพระรายการแรกเลย รายการแรกนี่ฮะ รายการแรกเดี๋ยว นี่ครับ มาเลยครับรายการแรก นี่นะครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จนะฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นี่ครับคลาสสิก นี่ครับวันนี้ได้สมเด็จสวยๆมาเยอะเลยนะครับ ดูนะฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ดูนะโอ้โหดูเนื้อนะครับ พิมพ์นะฮะเกศสะบัดเล็กน้อยเห็นไหมครับนี่ฮะผมจะให้ดู เนื้อดูพิมพ์ก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่คือพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะนี่ ตัวตัดเขาเนี่ยจะเป็นร่องรอยการครูดนะครับแล้วดูด้านหลัง ดูนะฮะด้านหลังเขา นี่ครับ ด้านหลังนี่สวยมากเลยเหมือนเนื้อสังขยาเลยเนื้อหนึกนุ่มมากครับนี่ฮะพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะ นี่ครับ สวยนะดูนะฮะเห็นไหม โอ้โห นี่ครับรายการที่หนึ่ง สวยมากๆครับนี่ครับเห็นไหมพิมพ์ ปั๊บเห็นไหมตัวตัดด้านข้างนี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมร่องรอยการครูดด้านหลังครับ นี่ครับ400ครับขออนุญาตเปิดที่400 บาทโยโย่นิดๆครับดูนะ นี่ฮะ นี่ครับ400 บาทรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่ง400 บาทนะครับต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองอันนี้เป็นพระสมเด็จกันครับนี่ครับ เป็นพระสมเด็จปกโพนะ นี่เนื้อหาเขาดีมากเลยครับ ดูนะครับนี่ฮะ นี่เม็ดแดงๆมวลสารนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเราดูความ ธรรมชาติ นี่ฮะ รายการที่สองนะครับอันนี้เอา350ครับผม นี่ฮะ บวก50 บาทนะครับบางๆ350ปกโพสวยคลาสสิกธรรมชาติดูแกะพิมพ์เนี่ยเป็นธรรมชาติดีแล้วเนื้อหาเขาก็นี่ฮะมีมวลสารด้วยนะ350รายการที่หนึ่งไปรายการที่สองแหมจะไปรายการที่หนึ่งแล้ว350รายการที่สอง ต่อไปรายการที่สามอันนี้เป็นเม็ดแตง เม็ดแตงนะครับเลี่ยมเดิมๆเลี่ยมเก่าๆเม็ดแตงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ดูจมูกนะอันนี้การันตีเนื้อเงินให้นะครับนี่ฮะเป็น แม่ อยากระเบิดดูจังเลยนะครับ แต่เป็นว่าเอาเป็นว่านี่ครับพี่ๆใดปิดไปนะครับไประเบิดเองนะครับผมนี่ฮะ เนื้อเงินครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นี่ครับเห็นไหมเม็ดแตงน่ารักนะ สวยอย่างนี้ น่าจะปี36หรือ37ปี37นี้นะครับคิดว่านะครับนี่ฮะคูณต่อโค้ด ชัดเจนนะครับเม็ดแตงอย่างเงี้ย เอาอันนี้เอาเนื้อเงินนะครับเอา500 บาทนะเนื้อเงินเพราะว่านี่ครับ ศักดิ์ศรีเนื้อเงินครับนี่ฮะเม็ดแตงเนื้อเงินรายการที่3ต่อไปรายการที่4ครับอันนี้เป็นนี่ฮะพระเจ้าห้าพงค์นี่ครับน่าจะเป็นอะไรนะสมเด็จบึงพญาอะไรนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะครับ บึงพญาสุเรนนะครับ นี่ฮะ เป็น เรียกว่า พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ พบเจอน้อยหายากมาก แม่แน่นปักเลยนะครับ คือพระอยู่ในกรอบเนี่ย ส่วนมากไม่ค่อยได้แกะครับ นี่นะครับเป็น นี่ฮะ เป็นพระเจ้าห้าวงบึงพญาสุเรนนะครับ ข้างหลังนะดู พระนะครับ นี่ฮะจะมีร่องรอยการจานอยู่เห็นไหมครับ นี่ฮะ แล้วดูพระเก่าจริง อันนี้คือคราบความเก่านะ นี่ฮะร่องรอยการจานลึกๆดูนะครับเห็นไหมต้องเอียงเห็นเพราะว่าพระนี่ครับ เป็นเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรเนื้อออกเขียวๆอ่ะ นี่ฮะ สวยนะครับผ้าอย่างเงี้ยเก่าๆคลาสสิกเนี่ยบึงพญาสุเรนนะครับ400ครับบึงพญาสุเรนนะครับ นี่ฮะเห็นไหมคือความเก่าข้ามคือเนื้อจริงเนี่ยเขาออกอมเขียวๆเนี่ยนี่ฮะเห็นไหม แล้วมีคราบความเก่าปกคลุมอยู่แสดงว่าผ้าอย่างเงี้ยอายุมีอายุครับ ดูนะเห็นไหม นี่ฮะ โอ้โห400ครับรายการที่3นะบึงพญาสุเรนพระเจ้าห้าพระองค์ ต่อไปรายการที่4นี่เป็น อันนี้พระพุทธชัย ชัยลาภมงคลนะครับนี่ฮะชัยลาภมงคลปี16วัดเมืองยะลานะฮะวัดเมืองยะลาพี่ๆท่านใดที่อยู่ยะลานะครับนี่ฮะดู นี่ครับหรือชื่นชอบพระนะฮะวัดเมืองยะลาปี16ผมว่าพระอย่างเงี้ยกล่องเดิมๆคลาสสิกดีนะเนี่ยกระไหลทองเต็มๆ ดูนะครับเห็นไหมครับ แล้วดูเนี่ยเห็นไหมช่อชนวนเนี่ย พระ กล่องเดิมๆดูกำมะหยี่ครับจากสีชมพูนะฮะกลายเป็นสีขาวแล้วครับ ดูนะกล่องเดิมๆนี่ฮะวัดเมืองยะลาปี16พระดีปีลึก นะฮะ เอา350รายการที่5วัดเมืองยะลา ต่อไปรายการที่6รายการที่6นี่เป็น สมเด็จวัดเกต อันนี้สมเด็จวัดเกตนะครับ นี่เห็นไหม ดูนะครับพระค่อนข้างที่จะเนื้อแบบ เนื้อดีครับ นี่ฮะ เนื้อสวยเนื้องามด้วย เอาเป็นว่าพี่ FC ลองพิจารณาดูครับนี่มีเส้นด้วยนะ แล้วดูด้านข้างครับเนื้อ นี่ฮะเนื้อเขา นี่ครับเห็นไหม นี่คือร่องรอยการ ฝนหรืออะไรเนี่ยขอบมันจะไม่เป็นเหลี่ยมขอบจะมน ดูนะครับนี่คือด้านหลังเขา จะเป็นแบบนี้นี่ฮะวัดเกต7ชั้น ดูนะครับ แล้วดูนี้เห็นไหมครับ โอ้โห สวยงามเอา400ครับวัดเกต7ชั้น400บาท นะ นี่ครับ400ต่อไปรายการที่7นี่พระสมเด็จนะพิมพ์ใหญ่3ชั้นนะครับ เอาเป็นว่าแกะเลยครับวันนี้ผมได้สมเด็จนะครับอยู่ในกรอบ คือเจ้าของพระเนี่ยเขาจะ ใส่กรอบไว้ทุกองค์เลยครับเพราะว่า1กันครับกันตกกันร่วงกันกระแทกครับผม เพราะว่านี่ฮะแกะออกมาแล้วครับเป็นพระสมเด็จนะ พิมพ์ใหญ่ครับ อยู่ในกรอบ นี่ครับ เห็นไหม แล้วพลิกปั๊บด้านหลัง เห็นไหมครับ คือพระอาจจะ สภาพใช้มามั่งครับดูให้ PPFC นะครับ นี่ฮะดูให้ชื่นชอบก่อนนะครับเนี่ยโปรดพิจารณาดูก่อนนะฮะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับเห็นไหม แล้วดูนะครับ โอ้โหพระเนี่ย ความคลาสสิกความเก่าเขามีแล้ว เห็นไหม เอาอันนี้เอา350 350นะรายการที่7สวยนะผมว่าพระเงี้ยคลาสสิกดีเพราะว่าพระสภาพใช้ ดูเห็นไหม แต่ก็ยังเห็นเนื้อหนึกนุ่มอยู่ คือ ยังสวยอยู่อะครับ นี่ฮะรายการที่7 350ต่อไปรายการที่8ที่8นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เหมือนกันดูความเก่าความแห้งนะฮะธรรมชาติเขา พระสวยแบบนี้ต้องแกะ ถึงจะเห็นเนื้อในครับนี่ครับ รายการที่8นะครับ โอ้โห พระ อยู่ในกรอบทั้งนั้นเลยครับนี่ฮะ รายการที่8เป็นพระสมเด็จ นี่ครับเห็นไหม ดูนะครับความ เก่าความแห้งดูตัวตัดนี่ฮะรอยตัดด้านข้างดูนะครับนี่ฮะ ด้านหลังด้านข้างโอ้พระคลาสสิกจริงๆนะครับ ดูเนื้อครับทีนี้มาดูใกล้ๆกันครับนี่ฮะเห็นไหมตรงนี้เป็นเม็ดมวลสารก้อนเลยเป็นรูลุ่มหลวมโพงๆอะไรนี่ครับนี่ฮะแล้วดูนะฮะเห็นไหมครับธรรมชาติเขา นี่ครับแล้วดูด้านข้างเห็นไหมตัวตัด แล้วดูด้านหลัง นี่ครับโอ้โหเนื้อ นี่เห็นไหม เอา350ครับอันนี้350นะรายการที่8 350ต่อไปรายการที่9ที่9นี่เป็นเอานี้เป็นพิมพ์เขาเรียกเส้นได้ ดูนะครับเส้นได้ความเก่ากุ คาบกุคาบอะไรเนี่ยนี่ฮะเขามีอยู่แล้วพลิกด้านหลังครับนี่ครับเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมพระ สวยเดิมๆเลยนะ นี่ฮะ พระ คาบกุดูคาบกุ เอา400บาทนะครับอันนี้เอา400รายการที่9นะ ต่อไปรายการที่10รายการที่10นี้ก็เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับ พระอยู่ในกรอบทั้งนั้นเลยครับผมได้สมเด็จมาวันนี้กรอบ อยู่ในกรอบสเตนเลส คือเขาเก็บ อย่างเดียว ใส่กรอบเก็บเลยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมพระพิมพ์เนี้ยแล้วสวยด้วย เก่าแห้งแก๊กเลยสวยจริงๆนี่คือพระสมเด็จนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมแล้วทีนี้นี่เส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับแล้วทีนี้ตัดเนี่ยตัดปีกกว้างนะครับ การตัด แล้วดูพระนี่ครับเห็นไหม โอ้ยเนื้อแบบปึกมากเลยฮะแล้วดูนะฮะเห็นไหมเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย แล้วดูเนื้อนะครับธรรมชาติมากผ้าแบบนี้ผมว่าน่าจะเนี่ยศึกษาครับ ดูตัวตัดนะครับนี่ฮะเห็นไหม แล้วโอ้โหคลาสสิกจริงๆ แล้วดูนะครับด้านหลัง เห็นไหม ด้านหลังเนี่ยจะไม่สวยครับเพราะอะไรร่องรอยการปิ การแยะนะครับด้านหน้าสวยด้านหลังไม่สวยตามตำราเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม ดูนะเนื้อหานี่ฮะเห็นไหม ร่องรอยการปิ ที่รอยปูไตนะครับ เห็นไหมแล้วดูด้านหลังด้านข้าง โอ้โห สวยคลาสสิกจริงๆนี่นะฮะ สมเด็จเกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ สวยคลาสสิกน่ารัก เอา400ครับรายการที่10 400บาทนะฮะ ต่อไปรายการที่11 11นี่เป็นนี่ฮะหลวงพ่อค้ามวัดพระเงินนะครับ เป็นเนื้อดินค่อนข้างที่พบเจอน้อยเพราะว่า เป็นขี่ไก่หาง3เส้นนะครับนี่ฮะไก่เบรก และเม็ดบัวเนื้อดินโอ้ครบวงจรนะฮะหายากมากไม่ค่อยเจอนะครับนี่ฮะหลวงพ่อค้ามวัดพระเงิน เป็นพระนี่ฮะโอ้โหพุทธคุณรอบด้านเลย นี่ครับอันนี้การันตีเลยครับแท้ดูง่ายครับนี่ฮะพ่อค้ามวัดพระเงินไก่เบรกหรือไก่หาง3เส้นเอา400บาทพ่อค้ามวัดพระเงินนะอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับรายการที่11ต่อไปรายการที่12มาครับอันนี้สมเด็จเหมือนกันโอ้วันนี้สมเด็จสวยๆนะครับ นี่ครับ PPFC ชอบองค์ไหนนะครับหรือ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ฮะ สมเด็จ อันนี้รายการที่12นะครับนี่ครับ โอ้ยนี่ฮะเห็นไหม อันนี้ก็สวย อีก องค์นึงนะครับผมนี่ฮะ สภาพนี้ดูนะครับเห็นไหมดูเนื้อหาค่อยๆไล่ดูนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เห็นไหม เราดูเนื้อเขานี่โอ้โหปึ๊กมากเลยนะฮะนี่เห็นไหมธรรมชาติเขาเลยนะนี่ฮะ เราดูนะครับ นี่ครับเนื้อหา ตัวตัดด้านข้างดูด้านหลังนะครับเป็นเนื้อแบบ โอ้โหธรรมชาติจริงสวยงามครับนี่ฮะเห็นไหม อย่างนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ โอ้สวยมากๆครับนี่ครับ นี่เห็นไหม รายการที่12นะครับเอา400ครับผม400บาทรายการที่12นะ400เห็นไหมครับ นี่นะครับ400รายการที่12ต่อไปรายการที่13นี่คือสมเด็จพิมพ์ใหญ่อีกองค์นะครับดูนะเห็นไหมพระจะโยโย่แล้วเนื้อแบบหนึกนุ่มอ่ะรายการที่13นะครับเนื้อหนึกนุ่มแล้วสวยจริงๆนะฮะ พระกรอบเดิมๆเลยนะครับ แบบ พระสมเด็จทุกองค์เนี่ยคือเขาจะใส่กรอบ นี่ครับอย่างที่ว่าเลยนะครับ นี่เห็นไหม พระองค์นี้นะดูครับ เห็นไหมโอ้หนีไม่พ้นวันละครั้งแน่นอนครับแล้วพระเขาสวยจริง คลาสสิกมากๆครับนี่ฮะ องค์นี้นะครับดูนะ นี่ครับ PPFC สมเด็จไม่ควรพลาดครับเห็นไหม ดูความเก่าเขา นี่ฮะ นี่เม็ดมวลสารนะครับเนื้อหนึกนุ่มมาก เนื้อเขาหนึกนุ่มจริงๆนะฮะ ดูด้านข้างนะฮะแห้งแก๊กเลย พูดตรงว่าเนื้อเขานี่แห้งจริงๆนะครับดู แล้วดูด้านหน้าครับนี่ครับเป็นสมเด็จดูเนื้อครับ เห็นไหมธรรมชาติจริงครับพระอย่างเงี้ยดูนะฮะ โอ้โหพระอย่างเงี้ยนี่ครับเห็นไหม สวยนะครับผ้าแบบนี้นะฮะดูมวลสารเห็นไหมครับแล้วดูความเก่า เห็นไหมมีความคลาสสิก ดูนะครับเห็นดูเนื้อไหมครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ด้านข้างก็ธรรมชาติจริงนี่คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้สวยคลาสสิกมาก ดูนะฮะ นี่ครับเอาอันนี้เอา450ครับรายการที่13นะ450อันนี้ขอบวกบางๆนะครับต่อไปรายการที่14ครับ14นี่เป็น นี่ครับอันนี้คือสมเด็จ แหวกม่านเนื้อดินหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับคราบความเก่าคราบขี้ยุงนะฮะแล้วคราบ นี่ครับบางๆนะครับคราบบางๆคือคราบความเก่าขององค์พระธรรมชาติผิวหิ่งๆนะฮะนี่ฮะ นี่คือ เขาเรียกว่า หลวงพ่อกวยแหวกม่านหายากพบเจอน้อยครับไม่ค่อยเจอนะฮะนี่ฮะสวยจริงอันนี้บ้านๆเลยนะฮะนี่ครับเห็นไหมพระ นี่ครับมีอายุ จะแอนเป็นธรรมชาติของเขานี่ครับแล้วดูนะฮะความคม นี่ผมไม่ปัดนะครับเพราะว่าพระเนี่ยเขามีคราบเนี่ยความเก่าความ หิ้งนะฮะนี่คือขี้ยุงบริเวณนี้แล้วก็นี่ฮะความเก่าเอา450นะครับอันนี้คือแหวกม่านหลวงพ่อกวยหายากครับสวยเดิมๆคลาสสิกรายการที่14ต่อไปรายการที่15อันนี้เป็นพระ ซุ้มกอนะฮะซุ้มกอหลวงพ่อนงเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่าเลยอันนี้พิมพ์ใหญ่ลึกนะครับพิมพ์ใหญ่ลึกดูนะฮะ โอ้โหแล้วนี่ครับ แม่พระอยู่ในกรอบ พลาสติกนะฮะ พระอยู่ในกรอบพลาสติก นี่ครับ อยากระเบิดดูจังเลยนะครับ แต่ ยังชอบอะไรนะเขาเรียกเลี่ยมวินเทจนะครับ เลี่ยมวินเทจเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับเห็นไหม ดูนะครับ นี่ เป็นเนื้อดินนะครับพิมพ์ลึกๆคมๆเงี้ยดูฮะนี่ครับเห็นไหม หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะฮะสวยลึกคม แล้วดูนะครับพลิกปั๊บเห็นไหมเป็นเนื้อดินเก่าจริงนี่ครับเก่ามากๆเลยความคลาสสิกเขาดู อุ้ยพางไงนี่ฮะ เลี่ยมดูเลี่ยมเนี่ย สมัยก่อนเลี่ยมประกบหน้าประกบหลังเนี่ยเนี่ยโบราณเลยเลี่ยมบางเนี่ยเลี่ยมใช้เลย อันนี้เอา500ครับหลวงพ่อโหน่ง500นะครับนี่ฮะแบ่งปันVFC ครับ500 บาทรายการที่15ต่อไปรายการที่16อันนี้เป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าประภามณฑล เนื้อออกทองเหลืองนะครับนี่ฮะเนื้อทองเหลืองมีนะครับ เนื้อทองเหลืองหายากครับไม่ค่อยเจอนะฮะ นี่ครับหลวงปู่สุขเนื้อทองเหลือง นะครับนี่ฮะเห็นไหม คลาสสิกนะครับความเก่าอย่างนี้นะฮะหลวงปู่สุข พลิกปั๊บด้านหลัง นี่ฮะร่องรอยการตกแต่งตะไบ ธรรมชาติมาก เดี๋ยวดูอีกทีนะครับนี่ฮะ เห็นไหม นี่ฮะ คือพระ เบสิกพระเนี่ยจะหนา นี่ครับเห็นไหม หนาสภาพอาจจะใช้มาเนี่ยคราบความเก่า โอ้แล้วดูนี่ฮะ400ครับหลวงปู่สุขปากคลองสวยเดิมๆรายการที่16ต่อไปรายการที่17พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์นี้ดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โหเนื้อดู นี่ครับเห็นไหมธรรมชาติเขาเลย เราดูความหนึกนุ่มนะครับเนื้อเนี่ยเข้มๆหนึกนุ่มไงมีมวลสารด้วยนะครับนี่ฮะ สวยจริงๆพลิกปั๊บด้านหลัง ดูนะครับไล่ดูนะฮะ โอ้โห แกะเลยครับ นี่ฮะแกะเลยครับผม สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ แม่ แน่นปักเลยนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นี่ครับโอ้โห สวยจริงๆครับคลาสสิกมากๆครับดูด้านข้างครับนี่ฮะ ดูด้านหลัง ด้านหลังนี้แห้งเป็นธรรมชาติแล้วร่องรอยการปิแยกเป็นธรรมชาติครับนี่ครับเห็นไหม โอ้โหพายอย่างเงี้ยนะฮะนี่ครับต้องจัดแล้วครับสวยขนาดนี้นะฮะ นี่ครับเราดูด้านข้างนะครับธรรมชาติเลยเห็นไหม นี่ครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะดูนะครับ ซอกแขนนะเห็นไหม แล้วดูนะฮะ โอ้โหเนื้อ เป๊ะเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะสมเด็จองค์นี้เอา500 บาทนะครับขออนุญาตเปิดที่500นะสวยจริง นี่ฮะสวยมากๆเลย ดูนะครับ โอ้โหเนื้อเข้มมากแล้วสวยจริงขอบข้างอะไร นะฮะลงตัวครับนี่มวลสารเขาเลย นี่ฮะเห็นไหม500ครับรายการที่17นะครับผม ต่อไปรายการที่18นี่สมเด็จอีกองค์นะครับนี่ฮะ อันนี้เนื้อแห้งมากแล้วก็เนื้อก็เก่ามากๆครับนี่คือรายการที่18ครับนี่ครับขอรูปเพิ่มเติมได้ครับชื่นชอบองค์ไหนนะครับ นี่ฮะ รายการที่18นี่ฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าพระสมเด็จเนี่ยเขาใส่กรอบทุกองค์เลยนะฮะ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จ แต่ละองค์เนี่ยสวยคนละแบบครับสวยอย่างละแบบกันนี่ฮะเห็นไหม อันนี้แห้ง ดูนะฮะแล้วดูด้านหลังโอ้แกร่งธรรมชาติเลย ดูเห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้สวยจริงนี่ คลาสสิกจริงดูนะฮะแกร่งจริงแกร่ง แบบ มีน้ำหนักครับพระ ดูเห็นไหม โอ้โห ดูนะครับนี่ฮะแกร่งหนึกนุ่มมาก เอา400ครับพระองค์นี้ฮะรายการที่18เอา400บาท นี่ครับ400บาทรายการที่18จัดไปครับต่อไปรายการที่19เอา อันนี้หลวงพ่อแวว พ่อแวววัดคลองคูนะฮะรูปหล่อรุ่นแรกท่านเป็น นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อแวววัดคลองคูพิจิตรนะ นี่ครับดูนะ รูปหล่อรุ่นแรก พระสวยนะครับ คือเพียงแต่ว่าพระอาจจะใช้มั้ง ซอกลึกนะครับมีน้ำทองด้วยนะนี่ฮะ ผมส่องดูเห็นน้ำทองตามซอกริ้วจีวรแล้วธรรมชาตินะครับนี่หล่อโบราณวันนี้มียันนะฮะหล่อโบราณ หลวงพ่อแวววัดคลองคูนะครับนี่ฮะ สวยนะนี่ช่อชนวนครับ ราคาสิกดีน่ารัก อันนี้เอา1,200 1,200 บาทนะครับอันนี้นี่ฮะ ตามทุนครับผมพระ สวยๆนี่ครับต้องจัดหลวงพ่อแวววัดคลองคู 1,200 บาท ต่อไปรายการที่10รายการที่20เป็น นี่เป็น หลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชายนะครับองค์นี้นะฮะหลุดจองนะครับเอาแบ่งปันพี่ FC เลยนะพร้อมกรอบสวยเดิมๆเลยนะนี่ฮะ เห็นไหมครับพิมพ์ขี้ตาห้าชาย แล้วดูนะครับสวยเดิมๆแล้วดูริ้วจีวร แล้วดูตะเข็บข้างนะฮะประกบหน้าประกบหลังเห็นไหม หน้าจะ หนากว่าหลังเห็นไหมครับหลังจะบาง แล้วดูธรรมชาตินี่ฮะการวางเท้า แข้งคมๆดูธรรมชาติแล้วดูนะฮะนี่ฮะตะเข็บเห็นไหมชัดเจนครับ นี่ฮะ โอ้โหพระอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับ เราดูพลิกปั๊บก้นครับชัดเจนเลยครับ ตรงนี้นะครับนี่ฮะสวยเดิมๆเลย เอา800 บาท800นะครับองค์นี้ครับนี่ฮะขอราคาหนึ่ง800ครับรายการที่20ต่อไปรายการที่21 21 25ศตวรรษวันนี้เอามาล้มมวยครับ สวยเดิมๆคลาสสิกนี้แล้วก็เลี่ยมเงินอย่างนี้ครับเอา800นะครับนี่ฮะล้มมวย800วันนี้นะครับถ้า ยังปิดไม่ได้ก็วันนี้ก็ขอเก็บอย่างเดียวนะครับเพราะว่าพระสวยจริงๆลึกคมการันตีแท้เลยครับนี่ฮะเลี่ยมเงินเลยเนี่ย800ครับ25ศตวรรษเนื้อดิน โอ้โหพระอย่างเงี้ยต้องจัดแล้วครับรายการที่21ต่อไปรายการที่22ครับ22สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้นะฮะ เห็นไหมครับสวยคลาสสิกมากๆดูนะฮะเศียร นี่ครับองค์พระแล้วดูนะครับองค์นี้ พลิกปั๊บด้านหลัง โอ้ธรรมชาติแกะครับแกะต้องแกะแล้วครับ แกะให้พี่ FC ได้แบบรับชมกันแบบ จ่าๆกันไปเลยนะฮะจ่าๆนี่ครับ โอ้โหพระอย่างนี้นะฮะต้องจัดแล้วครับ ไม่ต้องไปเดินหาครับผม นี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมพิมพ์เพิ่มเนื้อหาชัดเจนเลยฮะหลังเหลือง โอ้โหดู นี่ครับ ดูนะครับโอ้โหเนื้อหาพระ คลาสสิกมากแล้วดูพิมพ์พระนะครับลึกๆคมๆนี่ฮะ ลึกคมๆแล้วก็ดู นี่ครับเห็นไหม เอาอันนี้เอา400แล้วกันครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่400ดูความเก่าความปิความแยะเป็นธรรมชาติเห็นไหมนี่ฮะ400ครับรายการที่22ต่อไปรายการที่23นี่อันนี้วัดเกตนะฮะวัดเกต7ชั้นดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะเนื้อพระลองพิจารณาดูก่อนนะครับพิมพ์พระนะครับ นี่7ชั้นไหลตรงๆนะครับผมนี่ไหลตรงๆเลย นี่ครับเห็นไหม7ชั้นไหลตรง พลิกด้านหลังนะครับแล้วเนื้อหาเขานี่โอ้โหบอกตรง ปึ๊กเลยฮะนี่ร่องรอยนิ้วมือนี่ฮะนิ้วมือเห็นไหม7ชั้นเอา400ครับ7ชั้นไหลตรงรายการที่ 4ครับต่อไปรายการ25อันนี้ปู่ทวดปั๊มซ้ำนะปั๊มซ้ำเอา 1,200ครับอันนี้เอา 1,200นะปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนี่ฮะ สวยคลาสสิกนะน่ารักมากดูนะครับเห็นไหม คือพระเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยนี่ฮะผมว่าน่าจะเลี่ยมทองมา 1,200นี้ผมว่าน่าจัดนะตะไบเดิมๆตะไบเก่าๆร่องรอยยุบของโลหะไหมชัดเจนครับนี่ฮะ 1,200 บาทรายการที่25ปั๊มซ้ำนะดูนะฮะการกดลงไปซ้ำ นี่ครับคมๆนี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะเห็นไหม โอ้พระคลาสสิกดี 1,200 บาทต่อไปรายการ25รายการสุดท้ายแล้วครับอันนี้พิมพ์ใหญ่นะ องค์นี้ผมบอกตรงว่าสวยคลาสสิกมากเลย ผมจะแกะให้พี่ FC ได้ดูนะครับ นี่ฮะ พระสมเด็จองค์นี้นี่โอ้โห บอกตรงนะครับ สวยน่ารักดี นี่นะฮะเห็นไหม เป็นพระเนื้อหนึกนุ่ม แล้วชอบตรงบริเวณนี้ฮะนี่ครับมีมวลสารตรงนี้แล้วดูนะเนื้อออกเทาๆเนี่ยเห็นไหม นี่ฮะ เห็นไหมครับ โอ้โหพระ แกะเลยครับ พระแบบนี้ นี่ฮะ รายการสุดท้ายนะครับ นี่ครับ พระแบบนี้ต้องจัดแล้วนะครับสวยสวยจริงครับพระเงี้ย ดูนะฮะเห็นไหม พลิกดูด้านข้างดูด้านหลังเนี่ยปี ร่องรอยการปิเป็นธรรมชาตินะครับ แม่ ดูนะฮะ ปั๊บเห็นไหมครับ นี่ฮะสวยคลาสสิกนะครับนี่ฮะสมเด็จรายการสุดท้ายรายการที่25นะครับโอ้โห พลิกปั๊บนี่ฮะเนื้อเข้มๆเน่าๆนี่ฮะ นี่ครับ ดูนะฮะแห้งแก๊กเลย นี่ครับ โอ้โหสวยมากๆเอา900ครับอันนี้เอา900เลขสวยนะฮะ900ดูนะฮะสวยเดิมๆเลย นี่ครับ ดูนะครับ โอ้โหพระนี่ฮะ รายการสุดท้าย ดูโอ้โห900 บาทครับนี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะหรือชื่นชอบยังไงนะครับ นี่ฮะ ดู เนี่ย เนื้อเข้มมวลสาร โอ้โหปีเลย900ครับสวยเดิมๆคลาสสิกอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับรายการที่5รายการสุดท้ายครับก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับก็โทรสอบถาม ได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ